สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคลิปแรนดอมโดยใช้ไพ่เลโนมังกันนะคะว่า ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ เราจะดูไปจนถึงไพ่ไรเดอร์เลยนะคะ ซึ่งเป็นข่าวดีการนำข่าวสารมา หรืออาจจะถึงไพ่จดหมายก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเจอ อันไหนก่อนนะคะ หรือถ้าเราเจอเร็วเราก็จะขยายไปให้นะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับคนที่ดึงดูดคลิปนี้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานกันว่า ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใดนะคะ ขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารผ่านไพ่ ให้รับทราบด้วยเถอะค่ะเรามาเริ่ม ทำนายกันเลยค่ะ โหมาแล้วนะคะ โอ้โห ข่าวดีเรื่องชื่อเสียงเงินทองนะคะ รอเรื่องเงิน เรื่องการงานต่างๆนะคะ โอ้โห การมีชื่อเสียงจริงๆ การรอคอยความสำเร็จนะคะ ด้านการงานที่มีชื่อเสียง การโฆษณา การสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ ความสำเร็จต่างๆนะคะ การไปสอบไว้หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ รอความสำเร็จที่จะมาถึงนี่แหละ ที่คุณคาดหวังไว้น่ะ ว่า จะได้รับเมื่อไหร่นะคะ ข่าวดีเหล่านี้จะมาเมื่อไหร่เนาะ ใกล้จะมาถึงหรือยังนะคะ ความยั่งยืนมั่นคงความสำเร็จของการ มีชีวิตที่ยั่งยืนความสำเร็จเรื่อง สุขภาพนะคะ ร่างกายก็ได้เนาะ เป็นข่าวดีๆที่คุณจะได้รับนะคะ เป็นข่าวดีเรื่องด้านความรักด้วยก็ได้เนาะ การ มีชีวิตที่มีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นข่าวดีที่คุณจะได้รับนะคะ เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ขอ โอ้โห มาเยอะเลยเนาะ เอานี้ก่อน เป็นเรื่องของความโชคดีเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ การรอคอยของ การรอคอยเรื่องความรักนะคะ การแต่งงานหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะ เป็นข่าวดีๆ การที่จะมีชีวิตลงหลักปักฐานกันจน มั่นคงนะคะ มีผู้ใหญ่เห็นด้วยเนาะ แล้วก็ เป็นเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดต่างๆ ความคิดที่คุณได้คิดได้ลงมือทำไปเนี่ย เป็นเรื่องที่คุณได้กระทำและใช้ความคิดไปเนี่ย จะได้รับข่าวดีนั้นไหมอะไรประมาณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นข่าวของเรื่อง การลงหลักปักฐานด้วยนะการมีบ้าน การ การรอคอยเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การติดต่อสื่อสารการเจรจาขายบ้านขายที่ดินอะไรพวกนี้ด้วยนะคะคุณกำลังรอข่าวพวกนี้อยู่นะ ว่าจะประสบความสำเร็จหรือการซื้อบ้านเนี่ย ว่า คุณจะ ได้รับการอนุมัติหรืออะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะคะการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่สถาบันการเงินอะไรพวกนี้แหละ แต่เรื่อง เรื่องผู้หญิงเรื่องความสัมพันธ์ก็มีมาด้วยเนาะอาจจะอาจหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงก็ได้อาจจะคุณอาจจะรอข่าวพวกนี้พร้อมกับคู่ครองของคุณเนาะ ความสำเร็จ ด้านการ อาจจะซื้อบ้านแต่งงานอะไรพวกนี้เลยก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคุณผู้ชายที่มาดูเนี่ยการมีบ้านการลงหลักปักฐานการขอแต่งงาน ต่างๆพวกนี้เลยก็เป็นไปได้นะคะ จะได้รับข่าวดี มาหรือยัง จริงๆเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานการมีบ้านการแต่งงานการใช้ชีวิตอย่างมั่นคง การมีทางเลือกให้เลือก อาจจะเลือกซื้อบ้านอาจจะเลือกว่าทำเลตรงนี้ดีหรือไม่ดีเดี๋ยวข่าว ที่ดีหรือรอคอยว่า เขาจะมาบอกว่าบ้านตรงไหนดีอะไรไม่ดีอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้เนาะ หรือทางที่เราไปเนี่ยไออุปสรรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะหมดไปหรือยังที่เรา ที่เรา รอคอยว่าที่มันเป็นอุปสรรคขวางกั้นในการเดินทางหรือการจะไปทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้มัน จะใกล้หมดไปหรือยังเรารอคอยข่าวดีอันนี้นะคะ ใกล้หมดไปแล้วนะคะเพราะว่าอุปสรรคเจอกับอุปสรรคเนี่ย ก็คืออุปสรรคมันใกล้จะหมดไปแล้วก็คือข่าวดีๆนั่นแหละอุปสรรคที่เรารอคอยที่มันฝังกั้นการเดินทางหรือความคิดหรือทางเลือกของเราเนี่ยมันกำลังหมดไปแล้วเนาะ มีสิ่งใหม่ๆจะเข้ามานะ เป็นเรื่องดีๆเลยแหละ เป็นเรื่องที่จะนำพาให้ชีวิตเราแบบว่า เหมือนอะไรที่คิดไม่ออกอยู่เนี่ยมันจะคิดออกเลยเนาะอุปสรรคต่างๆกำลังจะหมดไปแล้วเนาะ สิ่งที่คุณรอคอยจะได้รับการเริ่มต้นใหม่ จะมั่นคงมากขึ้น แต่ว่าข่าวที่จะมาเนี่ย รอนานพอสมควรเหมือนกันนะคะแต่นั่นแหละอุปสรรคจะหมดไปสิ่งที่เราคอยจะ ได้รับการเติมเต็มสิ่งที่รออยู่จะประสบความสำเร็จเนาะ อุปสรรคจะหมดไปนี่เขาออกมายืนยันให้เพราะเขามาตรงภูเขา ตัด ตัดขาดออกไป ข่าวดีๆกำลังจะเข้ามา เข้ามาเมื่อไหร่อย่างไรเป็นข่าวอะไรบ้างนะคะขอ ความสุขความสงบนะคะกำลังจะ มาสู่คุณนะคะเป็นข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นเนาะ ขออีก ขอ ถ้าใคร เรื่องการแต่งงานอะไรพวกเนี้ย ก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ เรื่องการเงิน ก็จะประสบความสำเร็จเนาะ มาแล้ว เจอข่าวดีมันจะมาเป็นเอกสารก่อนนะคะก่อนจะการปฏิบัติคนที่รอเอกสารจะได้เอกสารแต่คนนำข่าว หรือคนที่จะมาหาจากที่ไกลๆเนี่ยยังไม่มาเขาจะมาด้วยเอกสารก่อนเป็นเรื่องข่าวดีของคุณเพราะว่าเราบอกแล้วว่าจะให้ไรเดอร์หรือว่า message ออกมาก่อนถ้า message ออกมาก่อนก็คือข่าวดีที่เป็นเอกสารเนาะจะมีสารส่งมาบอกว่าคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องนี้นะคะ อันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงหลักปักฐาน เรื่องเกี่ยวกับการงานที่ใช้ความคิดความสร้างสรรค์ไว้เนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ รวมทั้ง ข่าวดีกับเกี่ยวกับเรื่องทางเลือกที่คุณเลือกไปแล้วมันมีอุปสรรคอยู่เนี่ยอุปสรรคมันจะหมดไปอุปสรรคจากการเดินทางจะหมดไปการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณรอคอยเนี่ยมันจะได้เริ่มทำสักทีหนึ่งคือตอนนี้แหละอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยอาจจะเป็นเรื่องความรักการแต่งงานการสร้างเรือนหอการมั่นหมาย การวิวาอะไรพวกนี้ด้วยนะคะรวมกันเลยคือสร้างเรือนหอเกี่ยวกับทำอสังหาริมทรัพย์หรือการเริ่มทำ อะไรที่คุณคิดเคยทำคิดจะทำไว้ที่มันเป็นการเปิดเผยสู่สาธารณะที่มันมีอุปสรรคอยู่อุปสรรคมันจะหมดไป แล้วมันก็จะนำข่าวดีๆมาสู่คุณหรือการรอคอยกู้จะทำสัญญาเช่าอะไรพวกเนี้ย สัญญาจดหมายเนี่ยเขาจะมาบอกว่า ได้เวลาถึงเวลาแล้วนะที่มันจะรื้อฟื้นหรือทำอะไรขึ้นมาใหม่นะคะเรื่องการเงินด้วยนะคะจะได้รับข่าวดีๆเรื่องการเงินข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักการแต่งงานการซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างที่กล่าวมาแล้วเนาะก็เป็นข่าวดีๆที่คุณรอนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จแต่ว่าถามว่าอีกนานไหมเนี่ยก็ค่อนข้างจะนานเหมือนกันเพราะว่าไพ่เขาออกมาเยอะเลยแหละแต่ว่าเมื่อรอแล้วเนี่ย ความ ความสำเร็จจะมาก็ให้ อดทนนะคะเพราะว่าอุปสรรคมันจะผ่านพ้นไปแล้วคุณก็จะสามารถทำในสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ได้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาเลือกดูแรนดอมอันนี้นะคะก็เป็นคำทำนายดีๆที่ ให้คุณนำไปปรับใช้ทำให้เกิดประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดว่ามันตรงก็เอาไปปรับใช้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงเนี่ย ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไพ่เดอะซันได้ออกมาเป็นใบแรกเนี่ย ความสำเร็จตามมุ่งหมายเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักการมีครอบครัวสำหรับคุณผู้ชายมาดูเนี่ยแถวเนี้ยจะเป็นเรื่องความรักหมดเลยเนาะ ส่วนแถวเนี้ยเป็นเรื่องอาชีพการทำงานเนาะ ความประสบความสำเร็จการมีชื่อเสียงเนี่ยจะอยู่ประมาณแถวนี้เนาะ ส่วนเรื่องของการรอคอยการ การทำอะไร การได้รับจดหมายเนี่ยก็ได้รับอย่างแน่นอนนะ เพราะว่ามีกุญแจอยู่ รวมทั้งการเริ่มต้นใหม่ๆในสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะดีด้วยเช่นกัน แล้วก็จะตัดอุปสรรคไปได้เลยเนี่ย อุปสรรคต่างๆจะถูกตัดออกไปนะคะ ก็ทำให้มีความโชคดี มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ในเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ รวมทั้งพระจันทร์ก็จะส่งแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดของเมฆหมอกนะคะ ก็จะทำให้ฟ้าสว่างกระจ่างใสอีกครั้งนั่นเองนะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ๆนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เลือกแรนดอมอันนี้นะคะ ใช้เวลานานนิดนึง แต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน วันนี้ผู้อ่านก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ เปิดไพ่ดีวายดอเพื่อ confirm ให้กับคนที่มาเลือกเมื่อกี้นะคะ แต่เก็บไพ่เรนมังไปแล้ว แต่ไม่ไม่เป็นไรนะคะ ขอดูว่าเขาจะมา confirm ว่าประตูจะปิดหรือเปิดอยู่นะคะ เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมแล้วก็ confirm ความหมายของไพ่ด้วยนะคะ ลืมขอหนึ่งใบนะคะ ขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารผ่านไพ่ ขอเป็นคำตอบหนึ่งใบ โอ้ ได้สองใบ ปิดกับเปิด ปิดแต่ว่าเป็นเลขของเลข สิบเอ็ด นะคะ ก็หมายถึง ดี วาย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกเป็น number double นะคะ Synchronicity of two don't hold back นะคะ Your love now like it meant for you นะคะ ถึงประตูจะปิดแต่เลขเขาบ่งบอกถึงความหมายที่เป็นบวกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ hold back ก็คือไม่ต้องหันหลังกลับนะ เพราะว่าประตูเปิดอยู่นะคะ ฟ้าสางสว่างสดใสคำทำนาย นี่ก็มีโอกาสที่จะเป็นความจริงนะคะ เป็น celebration อ่า toast to friendship นะคะ in the afternoon sun tea cup it happen happiness นะคะ tea cheer and are done นะคะ งานเฉลิมฉลองเกิดขึ้นอย่างแน่นอนท้องฟ้าสว่างสดใส ถามเรื่องการแต่งงานการอะไรนี่ การฉลองขึ้นบ้านใหม่อะไรนี่ ใช่อย่างแน่นอนนะคะ ความสำเร็จมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็เปลี่ยนไพ่เล็กๆน้อยๆ ลืมเปิดก็เปิดให้นะคะ คราวนี้ก็ต้องขอลาไปจริงๆแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ